สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิไปไสไปมุกใน ปีหนึ่งไปสามเทื่อนี้แหละพี่น้อง คนหลายแรงกะด้อ มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งโทรศัพท์จ้า เดี๋ยว เฮ็ดบัตรเรียบร้อย เดียม เบิดสองแสน
สองแสนหก
สองแสนหกโพดโพแพงกะด้อ แพงเนาะ ธรรมดาเนาะ
ถ่ายรูปนำ
แม่น คนก็หลายหลายพี่น้องท่ารถมาอยู่จั่งใดก็ออกเนาะ สิไปเบิ่งโทรศัพท์พี่น้อง มื้อวานนี้บ่ได้ซื้อเนาะ สิไปเบิ่งอยู่ อั่น ไทยเอาว่า
มีรถไหน
เด้รถ เตรียมเด้อ อู้ สิขึ้นแนวใดอะเด้ คือมาหลายแต่คนน่ะ วัน วันคานเลยนะ คือหลายแท้วะ
มันไม่คาที่จัด
เตรียมแล้วแม่เดียม ขึ้นก่อนแล้วกัน <laughs> สิบ่ได้นั่งเด้อ สิบ่ได้ไปเด้อเนาะพี่น้อง
มาที่เอาไหมวะ
เตรียมกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะปีรถซาวห้าพัน สองบัตรร้อยหนึ่ง ห้าสิบบาท คนหลายกะด้อ
พี่น้องตอนนี้เขากำลังขึ้นรถ
จั่งใดสิได้ขึ้น คนหลายหลาย ขึ้นนำหลังบ่พี่น้องว่าจั่งใด เราสิบ่ได้ยืนซะบ่ ยืนอยู่แล้ว หรือว่ารถสองคัน ได้ไปอยู่เด้อจ้ามีสองคัน <laughs> ย้านบ่ได้ไป รถมีสองคัน คนหลายกะด้อ เป็นร้อย กำลังสิออกเด้อพี่น้อง กำลังจะไปจ้า
ก่อนเขาสิบ่เปิดซะมันเขาเก็บปี
เป็นแม่เลยยัง เอารถมันอยู่ล่าวเฮาพี่ แกหลอนแกหลอนมาหอดแล้วไอ้หลอนมาแล้ว
เซ็นบัตรเรียบร้อยแล้วจะขึ้นไป บอคอสอต่อ รถไวอยู่มื้อนี้รถสองคัน <laughs> ปกติได้นั่งท่า ไป บอขอสอเด้อพี่น้อง ฮอด ฮอดบ่ ขึ้นขึ้นสามล้อต่อ
รถใจสิบ่อันเฮือง
อ๋อยามันเงิงงับ พี่น้อง มาฮอดโรบินสัน สิบโมงที่บอกเขาเจ้าเปิดนะก็เลยว่าได้นั่งรอไปก่อนพี่น้อง
เกินไปหัน มันสิบโมงครึ่งพุ่นบ่วะ
แม่นอือสิบโมงมื้อนั้น
แม่นละ
มื้อนั้นสิบโมง รถเด้เขาเจ้าก็ตอนนั้นเขาเจ้าก็เปิดแล้วพี่น้อง นั่งสามล้อมาว่าหั้นน่ะย้านแรง จนก้นจนมึน
บิดอยู่ไว้
<laughs> ไวแรงเดะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เบรกรถก็ดังดังนะ เซาครีมน่ะย้านแล้ว รอต่อไปรอต่อไป
นั่งท่า อืม
นั่งแนมผู้บ่าวท่า เดี๋ยวขึ้นเทิงบ่ ขึ้นเทิงพี่น้อง ขึ้นบันไดเลื่อน <laughs> หัวขวัญหัวขวัญ เดี๋ยว หิวข้าวตอนนี้ ไปซื้อโทรศัพท์ก่อน
แตกแบบนี้นะคะลูกค้าเอาขามาหาหนูหรือว่าโทรมาก่อนก็ได้สะดวกแบบไหนก็ได้เอามาภายในหนึ่งปีค่ะเปลี่ยนฟรีได้เทื่อนึงแต่ว่าถ้าลูกค้ามาส่งจะมีค่าดำเนินการหนึ่งพันบาท แต่ว่าจอเราเปลี่ยนให้ฟรีเด้อ
เลือกเลยจะให้ดีมเลือกให้เด้อพี่น้อง
ตั้งเช่นไอตัวตัวจอตัวนี้แปดพันหรือหมื่นลูกค้าก็จ่ายพันเดียว
สครีมเดี๋ยวไปเบิ่ง ร้านเพิ่นก็สิประมาณนี้ศูนย์ซัมซุงเนาะ
เลยประกันศูนย์ให้สองปีพร้อม ตัวสองปีนี่อ่าเข้าศูนย์ได้ก็ได้ค่ะทั่วประเทศ แล้วก็ซอฟต์แวร์ให้ห้าปีซื้อไปมีปัญหาภาย
อืม ก่อนเด้อ
เออไปเบิ่งสักพี่เบิ่งก่อน
เบิ่งกล่องเบิ่งกล่องก่อนใส่กล่องให้ค่ะ
เข้ากล้องเด้อคมชัด คมชัดอยู่เที่ยว ได้ล่ะ ฮะ
<laughs> หนักค่ะ
ว่าลองเบิ่งกล้องนะเพราะว่าเราต้องใช้กล้องเด้เป็นส่วนหลาย
เห็นเบิด
เห็นเด้อ
สิวน่ะ
สิเอาตัวใดตัวนี้หรือตัวนี้ ถ้าตัวนี้ก็สองหมื่นเจ็ดเท่าใดก่อนแล้วอะ
สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดเก้าร้อยตัวน่ะ
แต่ว่ามันก็ต่างกันกล่องน้ำตัวกล่องมีปากกาแล้วก็เรื่องพวกแบตพวกหยังก็ต่างกันหลายอยู่ถ้าว่าถ้าตัวนั้นก็คือตัวซุดเลยนะซื้อก็คือ
อืม อืม ตัวสุดของ Samsung เลยบ่
แม่นค่ะ แล้วตอนนี้เขาเป็น เอ ยี่สิบสอง Ultra ก็คือตัวตัวท็อปเลย
อืม
เอาตัวนี้เอาไว้
แม่นมีสีตัวโชว์เลยสีสี
คิดกันเด้อ
เอ้อ
ยอดฮิต
มีจักสีเนี่ย
เพราะมันมีสีเขียวกับสีสีนี้ แต่ว่าสีนี้อาจจะเป็นสีสีตัวโชว์อะเป็นสีใหม่ สีเฉพาะ สียอดฮิตเลยเป็นสีเบเกอรี่
บ่มีสีดำอะ
สีดำมี
มีแต่สี
สีดำบ่ค่อยงามหรอกค่ะอันนี้สีดำ
มีสีเขียวกับสีนี้ครีมตั้งอยู่ตัวใด
สีตัวนี้บ่
แม่สีนี้ละงาม
เบิ่งกล้องก่อน
เวลาใส่เคสใส่ให้งามค่ะ
มันก็งามเบิด
เบิ่งเบิ่งกระดาษตัวนี้ก็ราคาถูกกว่าแต่ว่าตัวนี้กล้องมันก็สิอันนี้กว่า
แม่ถ้าหน้าจอหน้าจอมีปากกาพร้อมในตัวนี้มีปากกาให้ใส่ปากกาถ่ายรูปได้เวลาไปเที่ยว
แม่น
อืม
อืม
ใช้ใช้เป็นรีโมทคอนโทรลได้
ใส่ได้เบิดสอง
อันนี้เป็น portrait
โหมด
หมด
ถ่ายรูป
แม้มันมีหลายโหมดให้เลือกให้เลือก ตัวนี้นะเป็น portrait ก็คือหน้าชัดหลังเบลอ
อืม
แต่โฟกัสที่ตัวหลังฉากด้านหลังเบลอ หรือลูกค้าเอาไปถ่ายแบบอาจจะไปไลฟ์สดหรือว่าถ่ายวิดีโอลง YouTube อะไรประมาณ
อยากอยู่เท่านี้แหละ
นี่ราคาเท่าใดก็
เลือกโทรศัพท์อยู่
สามเก้าเก้าร้อยถ้าลดเด้
ลดสี่พันเหมือนกันค่ะ
ลดสี่พันบ่มีส่วนลด
ใช่ครับทุกทุกความจุจะลดสี่พันหมดเลยครับผม
อ๋อ
สามพันเจ็ดก็จะเหลือสี่เอ้ยสี่พันเจ็ดเหลือสี่หมื่นสามสี่หมื่นสามเหลือสามหมื่นเก้า
เดี๋ยวเวลาเวลาเราไปถ่ายลูกค้าจะ
สามหมื่นเก้าก็เหลือสามหมื่น
แม่น
ไปอัดอัดลง
ห้า
YouTube อะไรประมาณ
Samsung หยังก่อนนี่นะ
เอส ยี่สิบสอง Ultra
เอยี่สองออเตอร์สองออเตอร์
อ๋อ ได้อันหมดกล้องหลังกล้องหน้าได้แม่นบ่
นี่เดี๋ยวอันนี้อันนี้ถ้าลูกค้าเอามาไปลง
โยกก็ได้ซะเนาะซื้อ
YouTube
แพงกว่านี้บ่ได้
ตัวนี้ก็ยังไม่
ได้เบิร์ค่ะ
ซื้อแพงกว่านี้บ่ได้
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนจั่งใดเนี่ย
อันไอ
ต้องหมุนกลับ
ทองเพียนคือนะ
ต้องอะ
นี่ใช่ไหมเวลา
วิธีผลิตผลิตบ่เป็นเดะ
เวลาเขาเล่นเขาเล่นเป็นบอลเข้าเข้ากล่องธรรมดาเขาเข้าที่โหมดอื่นๆค่ะนี่เดโหมดมุมมองผู้กำกับ
อ๋อ
ก็จะก็จะเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเวลาเขาไปถ่ายไปเที่ยววิดีโอ
ไปส่งทาง
ใช้บ่เป็น
แรกๆอาจจะยังไม่หมดแมนเขาไปเฮียนเอาก็ได้ถ่าย
มาเหียนเอา
อืม
ย้อนแสงที่มืดคนคัดเนี่ยเวลาเขาย้อนแสงโฟกัสอัตโนมัติให้ก็ได้ทุกมุมมองเลย
อืม
ไปคืนสิโทรศัพท์เนี่ย
อันนี้กล้องล้างก็ร้อยแปดล้าน
มีหลายรุ่นเนาะ
เป็นไรเที่ย
เราไปไล่สดอย่างเนี่ยงาม
งามแท้ๆ <laughs> ตัวใดก็ได้
ฮะ
ตัวใดเดียวตัวนี้บ่
บ่แล้วค่ะถ้าคนสิเอาเขาเจ้ารถได้เท่านี้บ่
ลดได้สี่พันแต่ว่าของแถมมีเหตุพอมีเครื่องดูดฝุ่นมีลำโพงมีโทรแบ่งบอกเสร็จ
ลด อืม
แล้วก็เรื่องประกัน
พี่น้องราคา
มีเรื่องประกันถ้าว่าสะดวกค่ะมาค่ะเอาเอาเอาไล่หลานไว้ก็ได้ค่ะแชทมาก่อนทักมาบอกก่อนก็ได้นะว่าอุ้ยมีประกันยังแน่เหลือประกันยังแน่นะทักมาถามแต่เขาจะมาเสียให้ได้คือบอกขึ้นค่ะลดด้วยแถมด้วยแล้วก็ประกันด้วย
อ๋อ
ไว้แล้วเกี่ยม
บ่ได้ลดบ่ได้ลดอีกบ่
ถ้า ถ้า เขาจะลดแล้วจากจากสี่สามเหลืออัน
แม่ค่ะแต่สี่สามเหลือสามหมื่นเก้าเก้าเก้าร้อย
สามเก้าเก้าร้อย แต่ว่าตัวนี้ก็เหลืออิหยังก็
อันนี้เหลือสองหมื่นเจ็ด
ตัวนี้บ่
แต่ว่าตัวนี้มันกับว่าสุดมันหน่อยกว่า
แต่มันก็ดีอยู่กล่องมันก็โอเคเนาะตัวดำ
แม่คะก็แต่ว่ากล่องตัวนี้มันมันมันแค่ห้าสิบล้านนะแต่ตัวนี้มันร้อยแปดความละเอียด
ตกลงเอาตัวใดสีใดงามสีเขียวอยากเบิ่งสีเขียว
เบิ่งดูหาสีน่ะมีเสียสีใดเนี่ย
ถ้าเขียวมันเป็นมันเขียวมันมืดแต่ตัวนี้สวย
ตัวใดคือ
เลือกให้หน่อยเดียว
อ้าวผู้ตามใจผู้มักตัวเนาะ
สีใดก็ได้ สียังหึงบ่
ถ้าทำผู้ค้าผู้ค้าสีนี้งาม
สีนี้งามบ่เดียว
แม่มันเป็นมันเป็นสีเฉพาะรุ่นนะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นที่มีสีนี้เวลาเขาใส่เขาจะโหเขาใส่คือเอ้ยสี่หมื่นมาแล้วอะไร
อืม สีนี้บ่
สิเอาตัวใดแล้วแต่เอาก็เอา
สีนี้บ่
อืม
เอาสีนี้ก็ได้
สีนี้เนาะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยเดี๋ยวเอาเครื่องไม้หายแกะกล่องเลย
โอเค
อันนี้เลยค่ะ
เอาสีนี้พี่น้องเอารถนี้ เงินได้ไปดีมจ่ายให้ ดีมออกก่อน <laughs>
โอ้
หาเอาเครื่องใหม่เลยแกะกล่องให้ใหม่เลย
ลองมันบ่ใส่ แถมซิมแถมอีหยังอยู่บ่หรือว่า
แถมตัวไหน
ซิมเราก็บ่ใช้เดะ
ซิมซิมต้องซื้อใส่เองเลยเพราะมันต้องลงทะเบียน
ที่มาลองเอาซิมเอื้อยใส่ก็ได้
อยากได้ อยากได้ซิมอยากได้ซิมไทยบ่หรือยัง
อ๋อ
บ่แล้วสิลองเครื่องเด้
อ๋อลองเครื่อง
เบิ่งข่อยใส่ซิมข่อยก็ได้
ได้ได้
เคสอันแถมทุกอันแม่นบ่ เคสใสเคส
ตัวเคสบริแถมเลยจ้ามีมีแต่ว่ามีขายเยอะเลย
บ่มีเคสบ่
แม่นโมไม่เข็ด
คอมก็มี คอมพิวเตอร์ก็มีค่ะ
มีทุกอย่างเลยคอมก็มีอะไรยังทักค้าเลยก็ได้
เบิ่งราคาโมง
อันนี้ซิมไทยอยู่เนาะ
โมงโมง นี่ค่ะพี่น้อง ศูนย์ซัมซุงอยู่โรบินสัน เดี๋ยวสิเอาซิม สิเปลี่ยนซิมลองบ่
ลองซิม
ลองซิมก่อนพี่น้องว่ามันได้หรือบ่ได้เนาะ
โอ้โห
นี่เนาะเขาเจ้าจะแกะกล่องให้ใหม่เลย
หน้าหน้าตาเป็นตาย้านแฮง
เพิ่มมันด้วย
แกะกล่องใหม่เลยจ้าของแถมบ่เนี่ย
เพิ่มเพิ่ม นะครับผม
ลำโพงบ่หรือหยัง เครื่องดูดฝุ่น
ของแถมมีหยังแหน่เครื่องดูดฝุ่นบ่
ใช่ครับนี่
เคสเขาเจ้าให้ซื้อต่างหากแม่นบ่
ใช่ครับผมตัวเคสไม่ได้มีโปรโมชั่นแถมแล้วนะครับแถมจะเป็นลำโพงบลูทูธกระเป๋าเป้เครื่องดูดฝุ่นแถมให้
อ๋อ
ซิมซิมสิบสอง
ลูกค้าคะขออนุญาตแนะนำอ่า เอส ยี่สิบสอง Ultra จะไม่มีหัวชาร์จมาให้ลูกค้าสิซื้อไปนำได้บอมันมีมันมีเศร้าหาวัตต์กับสี่สิบห้าวัตต์ก็รองรับตอนนี้รองรับได้ถึงสี่สิบห้าวัตต์ถ้าตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าในตัวในกล่องเขาจะมีเฉพาะเครื่องกับสายมาให้ค่ะจะไม่มีหัวมาแล้วนะเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ๆนะคะเขาจะตัดหัวอะแดปเตอร์ออกนะคะเป็นนโยบายใหม่ของเขานะหรือ
หึ อืม
ก็เอาตัวธรรมดาก็
ใส่แท้
เอาธรรมดาก่อนก็ได้
ได้ที่ว่ามันสาย
เอาเป็นตัวนี่พอมันเป็นหัวไอ้ซ้ายมันเป็น C กับ C นะเพราะหัวมันจะเป็น C ได้ฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะเป็น C ทั้งสองฝั่ง
อืม
ก็คือเอา C
มันใส่ได้บ่ล่ะตัวนี้
ใช้ได้ค่ะได้
ได้ได้ครับ
เอาแล้วสาเบิ่ง เอาธรรมดาก่อน
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับผม
เบอร์โทรศัพท์
ได้
เอาเบอร์ฟังคุณก็ได้ค่ะหรือเบอร์ไทยก็ได้
เออเก้าเก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
แล้วก็จะเฮ็ดให้
บ่เก้าสองตัว
มันจะได้สีตัวโชว์นะคะขออนุญาตแกะเครื่องนะตัวนี้เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะคะ
ขออนุญาตชำ
ประกันประกันรันวันนี้เนอะ
ขออนุญาตชำระเงินนะครับทั้งหมดสี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบบาทครับผม
ประกันหนึ่งปี
ประกันสองปีตัวเครื่องตัวเครื่องสองปีนะจอแตกหนึ่งปีแล้วก็ซอฟต์แวร์ห้าปี
สองปีบ่ อ๋อ โอเค ถ้าเครื่องบ่อันนี้ภายในเจ็ดมื้อมา
รวมทั้งอันนี้เท่าใดเกาะ
รวมวันนี้แล้วก็
เปลี่ยนใหม่เลยแม่นบ่
แมนถ้าเครื่องมีปัญหาเด้ออย่างเช่นเอา
สี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
สี่หมื่นเท่าใดเกาะ
ไปแล้วเอ่อใส่ซิมโทรเข้าโทรออกบ่ได้
สามร้อยเก้าสิบ
สี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่เพราะว่าอันนี้มันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ไอ
อ่ะ
อย่างเช่นเอาไปแล้วเครื่องมันมีปัญหาก็คือโทรเข้าโทรออกบ่ได้กล้องถ่ายรูปบ่ได้อยู่ซื่อหน้าจอขึ้นเป็นเส้นเป็นสายเองชาร์จแบตบ่เข้าอันนี้เนาะเป็นเครื่องให้มา
ดีมจ้ะ โอเค ถ้าว่าหน้าจอแตกเปลี่ยนให้ฟรีแม่นบ่
แม่คะจ่ายแค่พันหนึ่งค่ะนอกนั้นเขาจ่ายเปลี่ยนให้ฟรีไปเลยนี่นะเป็นสีนะลูกค้า
โอเค
เขียมต้นอัน
เพื่อจะมาเร็วกว่านี้สักสองวันได้เพิ่มอีกสามพันห้า
สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
เพจเครื่อง
อืม
เงินสด
ไปเกี่ยว
เด้สวยบ่
สวยใส่เคสไปให้งาม
จ่ายเงินกันนะ
ขออนุญาตรัน
จ่ายเงินเลย
ถ้าตอนจ่ายคือว่าเนาะ
เครื่องนะ ถ้าอยากอ่าน
สี่หมื่น
สี่หมื่นได้เดือนน้ำ
สามร้อยเอาไปหาร้อยมันก็ได้
นี่ไก่ซ้อนนี่เขาอ่านออกนี่ไก่ซ้อนนี่
สะหวันนะเขตนี่ใกล้ๆนี่แหละ
โอ้อยู่อยู่อยู่ติดนี่เลยแม่นบ่
แม่นอยู่ในตัว
ไอ้มาทางไหนคะนี่ทางรถบ่หรือทางเรือ
ทางสะพาน ทางรถ
ทางรถ อันด่านเรือยังบ่ทันเปิด <laughs> เท่าใดก็เรียมราคาทั้งหมดเทิงสายสากเทิงอันหัวสาก
สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบ
สี่หมื่นสามร้อย
เพราะว่าตัวนี้มันสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับผมตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ
ยังโทรศัพท์เครื่องเกือบหอดเครื่องเสีย
ยังอีกอันหมื่นหนึ่งเนาะก็ฮอดครึ่งแสน
รับมาสี่หมื่นห้าร้อยบาท
เดี๋ยวนี้เงินลาวแฮ่งขึ้น <laughs> ประมาณซาวล้าน
ไม่นะ
ข้าวซื่อสิครับข้าวซื่อ
อันอันนี้เท่าไหร่นี่
ฮะ
ว่าเป็นเงินไทยนี่เขาเป็นเงินลาวจักบาทนี่
ประมาณสามล้าน
เศร้าล่ะ
ซาวล้านบ่แม่นซาวล้านบาทเด้อซาวล้านกีบ <laughs>
สามล้านกีบ
ได้ยินว่าเศร้าล้านเป็นไทยตกใจเลยเด้อเจ้า
พี่น้องจ่ายเงินเรียบร้อยเนาะ
ให้เลาอั่นโหลดอันหยังมาให้เบิดเลย
ให้เพิ่นตั้งให้ก่อน ถ้าอยู่ที่อันนั้นนะซัมซุงสาขาอันอิหยังโรบินสันบ่
แม่คะอันนี้อันนี้จะเป็นของอ่าบานาน่าค่ะเป็นของบานาน่านะเพราะว่าของบานาน่าค่ะมันจะประกันหลายประกันเยอะแล้วก็ในเรื่องของแถม
เออ
อ๋อ
คือจังเนี่ยเขาก็มีส่วนลดให้นำแล้วก็แถมนำแล้วก็ประกันให้อย่างนี้นะคะ
อ๋อ ให้เลาตั้งให้เบิดเลย
แต่ว่าคนทางหุ่นก็มาซื้อหลายอยู่ในตัวในตัวนี้ ส่วนมากคนซื้อเป็นสีนี่กับสีเขียวหลายคนฟัง
อืม สีดำยังบ่ออกเนาะ
สีดำคนบ่ค่อยเล่นค่ะสีสีดำมีบ่มีอยู่แต่ว่ามันคนมันเล่นหน่อยของมันก็เลยแบบบ่ค่อยมา
อืม
อันนี้รหัสให้ตั้งเป็นหยังคะ
รหัส
แตกเด้อประกันจอแตกอยู่ที่หนึ่งปีนะตกแตกทุกกรณีภายในหนึ่งปีตกรถตกรถรถเหยียบหยังกระซังเด้อขอแค่เครื่องไม่หักไม่งอไม่ไหม้
อืม ซื้อสกรีนแค่วันยืน อืม
ลูกค้าจ่ายแค่พันหนึ่งค่ะเขาเปลี่ยนฟรีให้เด้อส่วนหน้าจอจะมาเป็นหมื่นก็ช่างนะลูกค้าจ่ายแค่พันเดียวนะคะแล้วก็มีประกันศูนย์ดูแลให้สองปี
อืม
ตัวตัวเครื่องนะพวกนี้เป็นพวกชาร์จแบตไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุตอนนี้เป็นประกันซอฟต์แวร์ค่ะก็คือการอัปเดตต่างๆอัปเดตมาแล้วเครื่องค้างเครื่องช้างไม่ได้
อืม
อืม
อะไรประมาณนี้หรืออัปเดตบ่สมบูรณ์ถ้าก็ดูแลให้ห้าปีแล้วก็มีประกันหน้าร้านเจ็ดมือหายเครื่องมีปัญหาภายในเจ็ดวันที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุการตกหล่นนะคะเราเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่
อืม
แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขน้อยๆเด้อก็คือถ้าลูกค้าใส่ประกันตัวจอแตกตัวนี้นะคะประกันทั้งหมดนะคะจะหมดเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็คือพวกนี้ก็จะคุ้มครองไปจนกว่าจะครบอายุของเขาเลยนะตัวนี้ให้ลูกเก็บไว้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าหายไม่เป็นไรนะเอาเอาบัตรตัวนี้แล้วก็ตัวเครื่องแต่ถ้าเครื่อง
เออ อืม
อ๋อ
เปิดบ่ติดเห็นถือกล่องมากล่องหามเสียเด้อสองปี
โอเคโอเค
อ่ะอันนี้คืนเดี๋ยวลืมนะคะ
สวัสดีถ่ายรูปไว้เลย
ถ่ายรูปไว้
อันนี้อะห่างห่างค่ะกระผึ่ง
เครื่องแรกเลยอันซุข้อยมาเด้อันประมาณสิบห้านาทีเนาะเรานั่งท่าโรบินสันเปิดก็เลยย่างขึ้นมาเลย
อุ้ยบอกนำเล็บหางน่ะ
ตั้งใจมาซื้อโทรศัพท์
เล็บข่อยนี่ล่ะ
เล็บหักบ่
เอ้ยเรียกพักแบบมันรู้โตรเลย
คอมพิวเตอร์ก็มีเนาะ
แม่นมีเบิดซุอย่าง
มื้อนี้สิขายดี อั่น <laughs> พนักงานบ่
มื้อนี้สิมาเด้มื้อนี้มาแหกมานให้แต่เช้าเลย
แต่ละมื้อก็ขายได้
มันก็แล้วแล้วแต่มื้ออะเนาะ
โอ้ก็ได้ตัวเนาะ
แล้วแต่มื้อ
ถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้ก็จะคนหลายแหน่คนมากินข้าวมาหยังก็ได้ขายมื้อ
อืม แต่ค่าเปิดอันนั้นเนาะ
สามแสนสี่แสนได้อยู่แต่ถ้าถ้ามื้อธรรมดานี่ก็จะเป็นคนฝั่งพู้นมา
คนลาวมาเที่ยวหลาย แม่น
แต่ก็บ่หลายปานใดเพิ่นก็ข้ามมาลางเทื่อเพิ่นก็บ่มาซื้อมาเบิ่งไว้นั่นนะ
อืม
มาเบิ่งได้เด้อ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง ถูกใจค่อยซื้อ
แม่นถ้ามาเบิ่งก่อนเบิ่งโปรโมชันก่อนก็ได้
นี่สองหมื่นสามเก้าร้อยได้แรมแปดความจำร้อยยี่สิบแปดจอสิบเอ็ดนิ้วเลยครับผมมีปากกาแถมมาให้ในตัวด้วยเหมือนกันกับตัวนั้นเลยปากกาก็จะวางชาร์จตรงนี้ได้นะครับผม
อืม
นะ
ราคา
ใช่ครับถ้า Wi-Fi สองหมื่นสามเก้าร้อยใส่ซิมสามหมื่นเก้าร้อย
ตะ ขายอะ ยังรอเบิ่งอยู่ ว่าจั่งใดพี่น้อง
แม่นแม่นก็สมัครผ่านหยังผ่านเบอร์โทรบ่
อืม
หรือว่า Gmail ก็เอาใส่เลยแล้วก็ล็อกอินรหัสเขาเลย
อืม
บัดเมื่อหาอย่างอันนี้ก็ได้
แม่น
อันนี้เดี๋ยวหนูลองชาร์จ
ลองชาร์จเบิ่งดูเอาขาว อันนี้แหละ
ผมก็หยุดกับพี่นั่นแหละ
เออไม่น่าถาม
ผมก็ผมก็ไปเรียนอะไรเมียนวุ่นวันวุ่นวันอยู่คนเดียว
เอ้ยชาร์จไป อันนี้ก็อันนี้ตัวนี้มันเป็นยี่สิบห้าวัตต์มันจะใช้เวลาอยู่สี่สิบสี่นาทีคือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อ
นะแต่ว่า
บ่ฮอดชั่วโมง
เมื่อหากับสาวไม่ไหวก่อนหมูก็บางอยู่
แม่ค่ะชาร์จเต็มร้อยแล้วก็ถอดเลยบ่ต้องชาร์จแปดชั่วโมงแต่ถ้าใช้ในตัวของเขาเลยเป็นสี่สิบห้าวัตต์อะค่ะมันก็จะใช้ค่าค่าเหมือนตัวนี้มันก็สิลดเวลาไปอยู่ประมาณยี่สิบนาทีจะเต็ม
อืม อืม
อ่ะมันขึ้นอยู่นะว่าเขาจะใส่กำลังไฟจักวัตต์
โอเค
จ่ายเงินเรียบร้อยแม่นบ่ฟ้าวแบน
ได้แล้วแล้วเอาบิน
แล้วแอปแอปเอายังเพิ่มบ่
YouTube โหลดมาแล้ว
YouTube มีแล้ว
YouTube มีแล้ว YouTube มันจะอยู่นี่
ในโตมันเลย
เออตัวคือ
แม่นมี YouTube มี Google Map มีหยังหลายอย่างอันนี้แอป
TikTok มาแล้วเนาะเอาใช่ไหม
TikTok มี WhatsApp ไลน์
มีแต่เมื่อเราก็ใส่ซิมลาวเราก็เล่นได้เลย
แม่นเชื่อมต่อเน็ตเข้าโหลดได้หยังได้เลย
อันนั้นอาชีพของใหม่ขวายเด้อ
เอาเอาออกบ่บ่ใส่เลยบ่
ฮะ
บ่ใส่เลยบ่
บอ
บ่ อั่น ของเอื้อยข้อย
ไปสิเอาเครื่องนี้
โอ้
สิใช้เครื่องนี้ อันนั้นเมื่อใส่อยู่เฮือนเมื่อไหร่สามไว้ก่อน
ได้แล้วพี่น้อง บัดนี้ อั่น เสียงก็สิชัดบัดนี้ <laughs> แม่น
ภาพก็สิเก้วิดีโอก็สิชัด
ใส่ใส่โหมดผู้กำกับไหลเลยก็ได้
แม่นพี่น้อง
เห็นหน้าเจ้าของพร้อมเลย
อะไรนี่เนี่ย
พี่น้องถ้าไผ
เนี่ยเปิดอยู่บ่
ต้องการอยากซื้อก็เข้ามาแนะนำได้เด้อ <laughs> เข้ามาซื้อได้เลย
อยู่เพจใดคะนี่เบิ่งได้อยู่
ฮะ
อยู่เพจใดนี่ YouTube ช่องใดนี่
YouTube
YouTube สอง
น้องครีมสาวลาวหนึ่งเก้า
เออ
ดรีมสาวลาวหนึ่งแปด <laughs>
เราหนึ่งแปด
มันจะขึ้นขอชาร์จ
เพิ่น อั่น ถามหาช่อง
อ่ะหาให้ดิครีมภาษาอังกฤษบ่
YouTube
ภาษาไทยแหละ
บ่อั่น ภาษาลาวน้องครีมสาวลาว
ดีมกับครีมดีมซาลาหนึ่งแปดกับครีมซาลาหนึ่งเก้า
ภาษาไทย
พี่เหมือนผมน่าจะง่ายกว่าถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวสิพิมพ์ให้
อันนี้เอาใส่คนนี้
เขาจะเอาลงเห็นหน้าพนักงานเขาๆเนี่ยนะครับ
<laughs> ยังบ่ทันได้ถ่ายรูปอยู่
ปรับแซงเลยเด้อ
แม่นกับปั๊บแซงไอ้ซุมผมเนี่ยเด้อยังเละๆอยู่
พนักงานแค่นี้มีหอดผมเด้อ
นี่
นะครับ
ติดตามได้เลย เบิ่งสิเอาช่องเอื้อยข้อยให้
อ่า
<laughs> แจกไปสอง
ไปเที่ยวพาเที่ยวบ่นี่
สไตล์ธรรมดาวิถีชีวิตเนี่ยไปหาไปหนี
อั่น วิถีชีวิตแต่ละมื้อ เดี๋ยวกดให้แจกซอง YouTube ก่อน
เสียสอง ว่าจะ
เรียนแน่นี่บ่ อ่ะ <laughs> มีโฆษณา
มีโฆษณาบ่
เพราะว่าเฮาอันนี้เราเด้
อันนี้ช่องอันนี้ช่องข่อย
เราติดตาม
โอ้สอง ดีม ดีมกับครีมเหรอคะเอ้ยน้องบ่
แม่น
แม่น
ร้องเพลงวันนี้เลยนะเดี๋ยวนี้
บ่
บ่วิถีชีวิตธรรมดา
แต่ละมื้อ <laughs> ไปไปแต่ละมื้อ
ว่ากินหอดลูกห่วง
กินได้เบิด
เอาขวบมันนั่นไหมครับแบบนั้น
มามือหนาวมาฝากไอ้จี
มันหายาก
ของดีได้นั่น
ยวน
ของดีมีน้อย
หาได้แท้
แม่น พี่น้อง <laughs> อัน ได้โทรศัพท์ลงมาแล้วติดฟิล์มอีหยังอู้เบิดเป็นเท่าใดเจ็ดร้อยเทิงอันเทิงเคสเทิงอันฟิล์มกันแตกเพราะว่ามันเป็นรุ่นแพงเด้พี่น้องเพราะว่าย้านอยู่ลาวหายากแหน่
ตอนแรกพอดีสี่หมื่นเอ็ด
อันสิไปหากินข้าวต่อเด้อจ้าเดียมไปพาไปกินหยัง
จ้า
พากินข้าวต่อยังบ่รู้อยู่พี่น้องหิวข้าวแรงกินข้าวเช้า เลาะเลาะนี่ของแถม